สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เครื่องหอมเดอะมูดเซนต์ จำหน่ายเครื่องหอมที่ใช้ภายในบ้าน และบริการกระจายกลิ่นหอมสำหรับร้านค้า โชว์รูม และโครงการต่างๆ สนใจติดต่อสั่งซื้อ หน้าร้านเซ็นทรัลปิ่นเกล้า เซ็นทรัลเวสเกต เดอะมอลล์บางกะปิ ร้าน แอทเฟิร์ส เอ็ม บี เค เซ็นเตอร์ สั่งซื้อทางออนไลน์ เดอะมูดช็อป ดอท คอม เบอร์โทร ศูนย์หกห้า หกหกห้า แปดสองเก้าเจ็ด
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ พี่ตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เนตรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่า นะครับ เข้าเรื่องกันฮะคุณตะฮะ หมอผีจำเป็น เรื่องนี้มันเป็นยังไงครับเชิญเลยครับ
เอ่อครับผมก็สวัสดีพี่เนตรครับแล้วก็สมาชิกพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนทุกท่านครับ
ครับ
เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกที่ผมไม่ได้ไม่ได้เล่าเกี่ยวกับของอาถรรพ์นะครับพี่เนตรแต่ว่าเป็นเรื่องที่เจอกับตัวเองโดยตรงเลย
อืม เออ
ครับ <coughs> ก็คืออ่าเริ่มเลยนะครับพี่
ครับ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นประมาณสักเจ็ดปีที่แล้วครับพี่เนตรก็คือเอ่อตอนนั้นน่ะอ่าผมแต่งงานแล้วก็มาอยู่ที่อัมพวาแล้วแล้วพอดีคุณลุงของแฟนผมอะท่านเสียชีวิต
ครับ
เสร็จแล้วอะทางผมอะเองก็ต้องกลับจากกรุงเทพเพื่อที่จะมางานศพท่านอะนะครับ
อืม
ซึ่งอ่าในคืนแรกก็ไม่มีอะไรก็ผ่านไปปกติจนมาถึงวันที่มีการเผาศพกัน
อืม
ปรากฏว่าคุณลุงอะมาเข้าร่างของเอ่อลูกสะใภ้
เออ
แล้วเขาก็เหมือนกับร้องไห้โวยวายขึ้นมากลางงานเผาศพเลยครับ
ครับ
ตอนแรกก็คิดว่าไม่มีอะไรก็คงจะแบบแค่ตอนนั้นแล้วก็แล้วก็จบเรื่องกันไป
อืม
อ่าพอเข้าแล้วก็โวยวายเสร็จสักพักเนี่ยครับก็สลบไป
อืม
ตอนนั้นเราคิดแล้วว่าเออคงไม่มีอะไรแล้วมันก็คงจบแค่ตรงนี้ก็เราก็ปฐมพยาบาลกันจนจนเขาเขาฟื้นขึ้นมาเหตุการณ์มันก็ไม่มีอะไรก็ปกติ
ครับ
ผมกับอ่าแฟนอะก็กลับไปทำงานที่กรุงเทพกันในวันรุ่งขึ้นอะนะครับจนผ่านไปสัปดาห์หนึ่งครับพี่เนตรเอ่อเราก็คิดว่าเออคงปกติเราก็จะกลับมาบ้านทุกทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยครับ
เออ
คิดว่าไม่มีอะไรตอนที่กำลังขับรถกลับมาที่บ้านเนี่ยครับปรากฏว่ามีเอ่อคุณป้าแกโทรมาที่โทรศัพท์ของของแฟนผมบอกว่ารีบขับกลับมาเลยนะรีบขับกลับมาเลย
อืม อืม
เนี่ยผีเข้า
เออ
เอ่อ น้องออแล้วกัน ผมใช้คำว่าออแล้วกันนะครับน้องออ
ครับ
อะ ผีเข้าอออีกแล้ว กลับมาเลยนะ กลับมาเลย ผมก็บอกว่า อ้าว แล้วจะให้ผมกลับไปทำ อะไรครับ
เออ
เขาบอกว่า พอดีอะ ให้ลุงอีกคนหนึ่งอะครับ เขาไล่แล้ว แต่ไม่ออก
เฮ้ย
เขาเห็น ว่า ผมอะเก็บเป็นลูกศิษย์ของ เอ่อ หลวงพ่อแถว ๆ อัมพวา ก็คือหลวงพ่อวัดประดู่ เงี้ยครับ
อา
ก็เลยแบบ อยากให้มาช่วยหน่อย เผื่อจะช่วยอะไรได้บ้าง
อืม
ผมก็บอก "อ้าว ผมไม่ใช่หมอผี นะครับ จะไปไล่ ไล่ผีงั้นคงจะลำบาก" อะไรเงี้ย เขาก็บอกว่า "มาเถอะน่า มาช่วยกันหน่อย เพราะว่าเนี่ยไม่มีใครเอาอยู่เลย" เอ่อ ไปตามพวกสัปเหร่อ หมอผีแถวบ้านมา ก็ไม่มีใครเอาลงเลย ไรเงี้ยครับ
อืม
แฟนผมก็เลยบอก "เฮ้ย งั้นรีบ ๆ ขับอะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันมีเรื่องใหญ่" อะไรเงี้ย เขาก็แบบให้รีบขับ ผมก็รีบ
อืม
เหยียบ ร้อยยี่สิบ จากกรุงเทพไปอัมพวา
โอ้
พอไปถึงปุ๊บ ความแปลกก็คือปกติบ้านของ อ่า อ่า พี่แฟนผมเนี่ยเขาจะแบบ
ครับ
อยู่ตรง อ่า มันอยู่ในสวนอะนะครับ ปกติเราขับกันไปเนี่ย เราไปกันเป็นประจำอยู่แล้ว ซึ่ง มันก็ไม่น่าจะหา ยากเพราะว่าเราก็เคยไปอยู่
อืม
อย่างเงี้ยครับ ปรากฏว่าเราขับวนอยู่ในสวนอะครับ ประมาณ สามสี่ เที่ยวครับ หาบ้านไม่เจอ
เฮ้ยเพิ่งจะเพิ่งจะไปมานะ
เราก็พยายามโทร ใช่ ๆ ครับ เราก็พยายามโทรว่า
เออๆ
เฮ้ย พี่เนี่ยเราอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงวัดตรงเนี้ย จำได้ว่าบ้านน่ะอยู่เลยวัดตรงนี้เป็นแค่ ห้าร้อย เมตรเองก็น่าจะถึงแล้ว
อืม
อะไรเงี้ย ทำไมเราวนกันไปวนกันมา เราหาปากทางเข้าบ้านไม่เจอ อะไรเงี้ย เขาก็เลยบอกว่า มันก็น่าจะมีอะไรแปลก ๆ แล้วแหละ เพราะว่าที่เนี่ยก็มีอะไรแปลกมา
อืม
สองสาม วันแล้ว เขาว่างั้น
ครับ
ผมก็เลย อ่า คือผมก็จะมีพระที่ตั้งอยู่หน้ารถอะนะครับ ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ที่ผมนับถืออยู่แล้ว
อืม
ผมก็ยกมือไหว้ท่านบอกว่า "หลวงปู่แจ้งครับ ยังไงเปิดทางให้หน่อย เพราะว่าเราจะไปช่วยคนอะนะ เราก็อยากจะให้แบบมันจบสักที อะไรเงี้ย เพราะว่าเขาก็ร้อนเนื้อร้อนใจกันมาเป็นสัปดาห์แล้ว"
อืม
อะไรเงี้ยครับ ก็ พอพูดอย่างงั้นปุ๊บ พอเลี้ยวโค้งอะครับ เราก็เจอทางเข้าบ้านเลย
อ้าว
ซึ่งมันไม่น่า เชื่อว่า คือเราวนไป สาม เที่ยวอะ มัน
เออ
มัน มันก็น่าจะเห็นน่ะครับ แต่ว่ากลับมองไม่เห็น
ครับ
พอเข้าไปปุ๊บเนี่ย คือ เอ่อ ออเนี่ยกำลังสั่นอยู่เลย สั่นแล้วก็โวยวาย เป็นเสียงเด็กอะครับ
โอ๊ย
"พี่ เอาขนมให้หนูหน่อย" อะไรเงี้ยครับ แล้วก็วิ่งวนอยู่ในบ้านอะครับ
อืม
จนคนในบ้านนี่ต้องวิ่งไล่จับกันวุ่นวายไปหมดอะครับ พอไปถึงปุ๊บอะ พอผมเปิดประตูจากรถลงไป อยู่ดี ๆ อะ ออเขาก็เหมือนกับวิ่งไปหา เอ่อ แฟนเขาอะ
อืม
แล้วบอก "กลัว หนูกลัว หนูกลัว" อย่าให้เขาเข้ามาหนูกลัว" อะไรอย่างเงี้ยครับ ไอ้เราก็ตกใจ เพราะว่าเราก็ <chuckles> ก็แบบไม่เคยไล่ผีมาก่อนครับ
หมายถึงกลัวเรา
กลัวเราแปลกมากว่าเพราะอะไร
เออ
อย่างเงี้ย เราก็สงสัยว่า เออทำไมกลัวเรา
อืม
เขาก็แบบร้องโวยวายครับ "ไม่เอา อย่าให้เข้ามา" อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นเสียงเด็ก เสียงเด็กเลยนะครับเป็นเสียงเด็กผู้ชาย
อืม
เขาเป็นผู้หญิงนะ แต่เสียงเป็นเด็กผู้ชายเลย พอผมเข้าไปปุ๊บ ผมก็ไปนั่งสักพักหนึ่งอะครับ แล้วก็ฟังเขาเล่านะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาก็บอกว่า "เนี่ย เป็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ครับ
เนี่ยอยู่ดี ๆ ก็ร้องเป็นเสียงเด็กเลย แล้วก็โวยวายอาละวาด แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็เป็นเสียงคนแก่
อืม
" ผมก็เลยว่า มั่นใจหรือเปล่าครับว่าผีเข้าอะ มันอาจจะแบบเป็นสาเหตุอื่นหรือเปล่า
อืม
อะไรเงี้ย ด้วยความที่เราไม่ ไม่แน่ใจ เราก็เคยฟังครูบาอาจารย์พูดมาว่า คนที่ผีเข้าเนี่ยให้จับหูดู
อืม
ถ้าหูเย็นเนี่ย แสดงว่าผีเข้าจริง
อ๋อ
แต่ถ้าหูอุ่น ๆ เนี่ย แสดงว่าไม่ใช่
ครับ
อาจจะเป็นอาการอื่น
อืม ๆ
ๆ เราก็ให้เขาจับ ออะนั่งลงกับ กับที่อะนะครับ เราก็จับหูดู เอ๊ะ ทำไมข้างหนึ่งมันเย็น เย็นเจี๊ยบเลยครับ
อ๋อ
เย็นเหมือนแช่น้ำแข็งเลยครับ
ครับ
แต่พอมาจับอีกข้าง อ้าว ทำไมข้างนี้มันอุ่น แล้วก็มาจับอีกฝั่งที่มันเย็น อ้าว มันเปลี่ยนเป็นอุ่นแล้ว
อืม
แล้วก็มาจับอีกข้าง อ้าว ทำไมหูข้างนี้เย็น ก็เริ่มไม่มั่นใจครับ เราก็เลยแบบ ตอนนั้นเราก็ เอ่อ มัน มันแปลก ๆ แล้ว คือไม่แน่ใจ หรือว่ามันเข้า ๆ ออก ๆ อะไรเงี้ย ตอนแรกก็คิดว่าอาจจะเป็นอย่างงั้น
อืมๆ
เพราะว่าเขาเล่าให้ฟังว่ามันไม่ได้มีแค่เด็ก มันมีเป็นคนแก่ด้วยอย่างเงี้ยครับ
โอ้โฮ
พอกำลังจับหูอยู่ครับ อก็ตะโกนกระแทกใส่หน้าผมเลย "ไป มึงออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
อืม
อย่ามายุ่งกับกู" แล้วก็ยันถีบผมออกมาเลยครับ หงายเลยครับเนี่ย
ครับ
พอเป็นอย่างงั้นปุ๊บ ผมก็ว่า เออ ท่าไม่ดีแล้ว เราก็ เอ่อ ปกติผมจะเป็นคนพกเบี้ยแก้อยู่แล้ว
อืม
ผมก็เอาเบี้ยแก้อาราธนาทำน้ำมนต์ ก็จุดธูปไหว้พระพุทธ แล้วก็อาราธนาครูบาอาจารย์ทำน้ำมนต์ พอทำน้ำมนต์เสร็จ คือเขาก็วิ่งหนีอีกอะครับ วิ่งแบบ คือคนผู้ชายอะครับ จับ สาม คน กด สาม คนอะ กดเอาไม่อยู่อะครับ
อื้อฮือ
แบบกระเด็น แล้วก็แบบวิ่งรอบบ้าน
อืม อืม
ก็พยายามปิดรั้ว พยายามล้อม แล้วก็จับ พอจับได้เสร็จเอาน้ำมนต์ราด ทีเนี้ยกรี๊ดออกมาแบบดังมากครับเนี่ย
อืม
กรี๊ดเลย
ครับ
แล้วก็มีเสียงคนแก่ครับพูดว่า "มึงไปตามมันมาทำไม มึงไม่ต้องมายุ่งกับพวกกู"
อ๋อ
แล้วก็สลบไปครับ
เออ
ผมก็คิดว่า อะ จบแล้ว ผมก็บอก อา โอเคนะครับ เดี๋ยวผมกลับก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมก็เพิ่งมาจากกรุงเทพอะ ก็เลยอยากจะพักผ่อน อะไรเงี้ย
ครับ
ก็กำลังจะขับรถ กลับ ก็คือหัน เดินหันไปที่รถอะครับ ก็สตาร์ตกลับ แล้วให้เขาปฐมพยาบาล เขาก็ยาดงยาดมมาดมกัน
อืม
ตอนแรกก็แบบ กะว่า เออ เดี๋ยวดูสักพักก่อนแล้วกันค่อยไป อะไรเงี้ย แฟนก็บอก "เดี๋ยวรอดูสักพักสิค่อยไป
อืม
" ก็ ผมก็ เออ ก็ได้ ๆ อะไรเงี้ย เราก็ออกมานั่งตรงชายระเบียง เขาก็ยังไม่ฟื้นอะครับ ก็ยังแบบนอนนิ่งเลย แต่ตอนนั้นผมสังเกตแล้วว่าแบบ ขอบตาเขาอะเริ่มคล้ำ
อืม
ซึ่งมันแปลกมาก เพราะว่าตอนที่มาตอนแรกคือขอบตายังเป็นเหมือนคนปกติอะครับ
ครับ
เอ่อ พอเป็นแบบนั้นปุ๊บ อ่า เราเห็นแล้วว่ามันก็คง เขาคงจะแบบเพลีย แล้วก็หลับไปยาวอะ ผมก็เลยแบบสะกิดแฟนบอก "กลับเถอะ" อะไรเงี้ย คงไม่มีอะไรแล้ว พอสตาร์ตรถเท่านั้นน่ะครับ โอ้โฮ วิ่งมาจากไหนไม่รู้ครับ
อืม
คือลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งเลยครับวิ่งเสร็จแล้วมากระโดดบนหลังคารถอะครับ
อุ๊ย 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 ขนลุก
แล้วก็โขย่ม ๆ ๆ อะครับพี่เนตรโขย่ม
ครับ
คือเหมือนเอามือจับตรงขอบไอ้หลังคารถอะแล้วก็โขย่ม
เออ
ๆ ๆ อยู่ข้างบนอะครับ ผมบอก เฮ้ย ไม่ดีแล้ว พวกนั้นเขาก็วิ่งตามมานะ
อุ๊ย
ตามมาล้อมรถอะ เพื่อที่จะจับเขาลงมา อย่างเงี้ยครับ ผมบอก "อ้าว แสดงว่า อย่างงี้แบบ" ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ใช่ไหมครับ เพราะว่า
เออ
ผมก็ไม่ใช่หมอผี อะไรเงี้ย ก็เลยแบบ เอางี้แล้วกัน ผม ผมว่าอันเนี้ยเอาอยู่ อะไรเงี้ย ผมก็บอกแฟนว่า ผม ผมน่ะมีวัตถุมงคลอยู่ชิ้นหนึ่งน่าจะเอาอยู่
ครับ
ก็เลยเอาพระขรรค์เขาควายเผือกอะ ของหลวงพ่อโสก
เออ
ที่เพชรบุรีอะครับ ออกมา แล้วก็เขาก็ช่วยกันจับนะครับ เขาก็ยังโขย่มอยู่ข้างบนหลังคารถอะนะครับ ผมก็เปิดประตูลงมา เขาก็วิ่งหนีลงมาจากหลังคารถ แล้วก็ช่วยกัน พวกที่ล้อมอยู่ก็ช่วยกันกดลงมา ผมก็เอาพระขรรค์จี้ที่หัว จี้ที่กลางหัวเลยครับ
อืม
ทีเนี้ยร้องกรี๊ดแบบ โอ้โฮ เสียงแบบ
อืม
ไม่น่าจะกรี๊ดได้ คนไม่น่าจะกรี๊ดได้ครับ กรี๊ดแบบ
โอ้โฮ
อื้อฮือ แล้วก็ชัก สอง ที แล้วก็นิ่งไปเลยครับ
ครับ
คราวเนี้ยผมคิดว่ามัน มันน่าจะจบแล้ว เราก็ ก็อยู่ดู ทีนี้เราไม่กลับบ้าน <chuckles>
อืม
เราก็อยู่ดูอาการ อยู่ประมาณ สอง ชั่วโมง ก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาก็ฟื้นขึ้นมา
อืม อืม
ทีนี้เสียงก็กลับเป็นปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะครับ
ครับ
แล้วก็คุยกับเราเหมือน เหมือนเดิมที่แบบเคยรู้จักกัน ก็คุยกันปกติแบบเหมือนไม่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็จบไป ผมก็ขับรถกลับบ้าน
อืม
ก็ตอนนั้นก็มาทำธุระอะไรเรียบร้อยปุ๊บ พอตกกลางคืนกำลังจะนอนครับ อาบน้ำเสร็จแล้วกำลัง จะนอน ป้าโทรมาอีก "ต้า มาที่บ้านหน่อย เอาคนมาด้วย
โอ๊ย
" ไม่ไหวแล้ว
โอ้โฮ
เอาคนมาด้วย คือพังข้าวของครับ
เฮ้ย
พังข้าวของ แล้วแบบ คือเดี๋ยวก็เป็นเสียงคนแก่ เดี๋ยวก็เป็นเสียงเด็ก เดี๋ยวก็วิ่งไปกินเครื่องเซ่นที่เขาแบบไหว้ศาลพระภูมิอะครับ
โอ้โฮ ร้ายแรงมากนะ
ใช่ครับ แล้วก็
อืม
อะ เราก็แบบ เอาไปก็ไป อย่างเงี้ย เราก็แบบ เพราะว่าตรง เอ่อ บ้านผมที่อัมพวาเนี่ย คือข้างซ้ายข้างขวานี่คือเป็นญาติกันหมด
อืม
เราก็ตามพวกผู้ชายเนี่ยไปด้วยกันหมดเลย
ครับ
ผมก็เอาน้ำมนต์ไป เอ่อ ตอนนั้นเราก็คิดแล้วว่า เออ มันคงไม่อยู่ เอาไม่อยู่ อะไรเงี้ย เพราะว่าเราไม่รู้ต้นตอว่ามันเกิดจากอะไร เราก็เลยแบบเอามีดหมอไปด้วย <chuckles> ตอนนั้นก็มีมีมีดหมออยู่เล่มหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีดหมอไปด้วย พอไปถึงอะมันเกือบ เกือบ ห้า ห้า ทุ่มกว่า เกือบเที่ยงคืนแล้วครับ
ครับ
แต่ที่ บ ที่นู่นเขาก็ยังวุ่นวายอยู่เลยครับ คือ
อืม
ทั้งผู้ใหญ่บงผู้ใหญ่ บ้าน อะไรก็ไม่รู้ มาล้อมบ้านเต็มไปหมดอะครับ คนเต็มไปหมดเลย คือช่วยกันจับช่วยกันกดไว้อะ ตัวของออเองเขาก็กรี๊ด ร้องกรี๊ด แล้วก็วิ่งไปวิ่งมาพังของไปหมด พอไปถึงปุ๊บเนี่ย เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะครับเราก็ไหว้พระเสร็จ
เออ
จุดธูปไหว้พระบอก แล้วก็บอกครูบาอาจารย์ ก็เอาน้ำมนต์น่ะที่ได้ให้เขาจับเขานั่งเก้าอี้อะ เขาช่วยกันกดประมาณ ห้า คนอะครับ ผู้ชายอะ ผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียวนะครับ แต่ผู้ชายกด ห้า คนเนี่ย เหมือนแทบเอาไม่อยู่อะครับ ก็เอาน้ำมนต์น่ะรด พอรดเสร็จทีเนี้ย อาการเหมือน เหมือนคนหนาวสั่นอะครับ
อืม
แล้วอยู่ดี ๆ โต๊ะก็คือพังลงไปเลย
อืม
แล้วก็ลืมตาขึ้นมาครับ
อืม
ตาเหลือก อโปนออกมาเลยครับ
ครับ
เนี่ยโปนแบบเหมือนไม่ใช่คนอะครับ ตาโปนออกมาแล้วมองจ้องผมแบบเอาเป็นเอาตายอะครับ
อื้อฮือ
แล้วก็คว้ามีดหมอ เอามาฟันที่แขนผม อย่างเงี้ยครับ
เฮ้ย
แต่ตัวมีดอะ พอดีมีดหมอ ม มันเป็นมีดที่ไม่คมอะนะครับ
ครับ
ผมก็ตกใจ เพราะว่าผีอะไรวะ จับมีดหมอได้ ด้วย อะไรเงี้ยครับ
เออ
เราก็แบบ ก็ ก็แย่งกันอะ ช่วยกันแย่ง แย่งมาเสร็จปุ๊บ ก็เอามีดหมอจี้ แล้วก็เอาน้ำมนต์รดอีกที ก็ไม่อยู่ครับ ทีนี้เด้งขึ้นมาเหมือน เหมือนคนกระโดด พี่นึกถึงยอดต้นมะพร้าวน้ำหอมอะ
อื้อฮือ
เขากระโดดจากพื้นอะครับ สูงขึ้นไปถึงยอดมะพร้าวน้ำหอมอะ
เฮ้ย
แล้วก็ลงมา
ขนหัวลุกอื้อฮือ
ผมก็คิดว่า เออ ผมคงเอาไม่อยู่แล้วแหละ เพราะผมก็ไม่ได้แบบมีวิชาอะไร ใช่ไหมครับ ก็ ก็เลยคุยกันกับญาติ ๆ บอกว่า เดี๋ยวไปตามหลวงพ่อที่วัดดีกว่า คงต้องหลวงพ่อแล้วแหละ
อืม
อ่า เราก็ไปที่วัดเลยนะครับ วัดที่เรานับถืออยู่แล้ว <sniffs> พอไปถึง อาจารย์ไม่อยู่ครับ ไปสิงคโปร์
อืม ครับ
ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ถามพระที่วัดว่า มีหลวง มีพระองค์ไหนที่ไล่ผีได้มั่ง ก็ปรากฏว่าไม่มีใครทำได้ครับ
อืม
อา วัดนี้ไม่มี อา เราก็ต้องขับรถไปอีกวัดหนึ่ง ก็ไปหาเจ้าอาวาส เราก็เรียกอยู่ตั้งนานท่านก็ไม่เปิดกุฏิ
อืม
ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ ก็ต้อง ย้อนกลับไปวัดเดิมอีก
ครับ
ก็ต้องไปขอร้องให้หลวงลุงท่านหนึ่งเนี่ย ให้มาช่วย บอกหลวงลุงครับ
อืม
ต้องพระแล้วแหละ พวกผมเอากันไม่อยู่ สัปเหร่อก็เอาไม่อยู่
อืม
แกก็ยอมรับนิมนต์มา แล้วก็พา ท่านนั่งรถมา ท่านก็เอาเหรียญหลวงปู่เนี่ย คือปกติแล้วคนแถวเนี้ยเขาจะรู้กันว่าหลวงปู่เนี่ย เหรียญหลวงปู่แจ้งเนี่ย
อืม
เวลาห้อยคอใครไม่ว่าจะผีเข้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะออกทันทีเลย
อืม
ก็ห้อย เอาเหรียญห้อย ปรากฏว่าตอนแรกไม่ยอม คือไม่ยอมห้อยครับ แต่ก็มานั่งพับเพียบ แล้วก็กราบหลวง หลวงลุง
อืม
แล้วก็เสียงก็จากคนแก่ครับ ก็กลายเป็นเด็ก
ครับ
เขาบอกว่า เนี่ย ยายไม่ยอมให้หนูไป หนูจะไปแล้ว เขาไม่ยอมให้หนูไป
เออ
คือพูดเหมือนกับว่า ที่เราเห็นว่าเดี๋ยวเป็นเด็กที เป็นคนแก่ทีอะ คือคนแก่เขาไม่ยอมให้เด็กไป คือดึงกันไปดึงกันมาในร่างไงครับ
อืมอืม
จนร่างเนี่ยจะแย่อยู่แล้วอะครับ หลวง หลวงลุงแกก็เลยบอกว่า ไหนลองเรียกโยม โยมยายอะ มาซิ
อืม
ปรากฏว่า ไม่มาครับ ก็ยังเป็นเสียงเด็กอยู่
อืม
แล้วอยู่ดี ๆ ก็ชัก
ครับ
ตาตั้งแล้วก็แบบ
โอ๊ย
ล้มตึ้งหัวกระแทกพื้นไปเลยครับ
โอ้โฮ
หลวงพ่อ เออ หลวงลุงท่านก็ทำอะไรไม่ถูก แกก็เอาพระอะห้อยคอให้ แล้วแกก็
อืม
กลับวัด เพราะว่าตอนนั้นน่ะ คือเหตุการณ์ทุกอย่างสงบ คือเขาก็หลับไปเลย จนถึงเช้า
ครับ
ก็พอเช้าปุ๊บ ทางญาติเขาก็คุยกันว่าสงสัยอะ คงจะต้องแบบทำบุญบ้านสักทีหนึ่ง เขาก็รีบจัดแจงซื้อกับข้าวไปนิมนต์พระอะไรกันมา เพื่อที่จะทำบุญบ้าน
อืม
เอ่อ ผมก็ไปด้วย ตอนแรกผมก็กะว่าจะไม่ไป แต่แบบทางนั้นเขาแบบไม่ได้เนี่ยก็
อืม
ก็ต้องไป เพราะจริง ๆ แล้วมันเป็นวันที่ผมต้องทำงานแล้วอีก
อืม
ก็ต้องลางานไป พอไปถึงอะครับที่บ้าน ไอ้อาการที่แบบกำลังดี ๆ อะครับ ก็โผงขึ้นมาอีกแล้วคือสะสะดุ้งขึ้นมา
เอาอีกแล้ว
พระกำลังนั่งสวดอยู่เลยอะครับ
โอ๊ย
กลางวงเลยครับ คืออยู่ดี ๆ ก็ดุ้งตัวขึ้นมาครับ แล้วก็เดินปรี่เข้ามาหาผมเลยครับ
ครับ
แล้วบอกกับผมว่า "กูอยู่ในศาลหน้าปากซอย
โอ๊ย
มึงไปที่ศาลเดี๋ยวนี้"
อื้อฮือ
เขาว่างั้น
ขนลุก
ผมก็ เอาจริง ๆ คืออึ้งครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องผม อะไรเงี้ย ผมถามว่า "ให้ไปเอาอะไร?"
อ้อ
มึงไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวกูตามมึงไปเอง
ครับ
พอพูดงี้ปุ๊บผมก็ อะ ไปก็ไป ผมก็ขับรถไปอะนะครับ
อืม
พี่เชื่อไหมเขาอยู่ที่ศาลแล้วอะ
อื้อฮือ
แปลก แปลกมากครับ แล้วไปนั่งอยู่ใต้ศาล มันเป็นศาลไม้ใหญ่ๆมันไม่ใช่ศาลเล็ก
หมายถึงว่า
ๆ นะครับ
หมายถึงว่าคุณต๊ะเห็นวิญญาณดวงนี้อยู่ที่ศาลแล้ว
ออะครับ น้องออเนี่ย
อ๋อ น้องออ
ไปอยู่ที่ศาลครับ
อ้าว
ผมขับรถนะ เขาวิ่ง แต่เขาไปอยู่ที่ศาลแล้ว
เฮ้ย
เขาอยู่ใต้ศาลครับ มันเป็นศาลไม้อยู่ อยู่แบบ
อืม
ตรงปากซอยแบบกลางสวนเลยนะพี่
ครับ
เขามุดลงไปอยู่ข้างใต้ที่มันเป็นฐานไอ้ ใต้ถุนศาลน่ะครับ
อืม
แล้วก็ไปนั่งขุดอะไรไม่รู้อะครับ ขุดอยู่ใต้ศาลน่ะ
อืม
ปรากฏว่า พอผมเข้าไปอะ คือจอดรถเสร็จแล้วเดินเข้าไป เขาก็ยื่นหัวกะโหลกอะ
อืม
มาให้
เฮ้ย
แล้วบอกผมว่า "มึงช่วยกูด้วย มึงช่วยกูด้วย" แล้วก็หลับคาศาลไปเลยครับ
เออ ครับ
ก็พอเป็นอย่างงั้นปุ๊บ พวกข้างหลังที่เขาตามกันมา เขาก็รีบมาช่วยประคอง แล้วเขาก็ พยายามถามคนเก่าแก่ว่า ใต้ศาลเนี่ยมัน มันมีอะไร นี่กระดูกใคร กะโหลกใคร เงี้ย ก็ไม่มีใครรู้ครับ
อืม
แต่หลุมที่เขาขุดเนี่ย โอ้โฮ ลึกเลยครับ ลึกแบบ
เออ
เมตรกว่าเกือบ สอง เมตรใช้มือขุด
โอ้โฮ
แล้วขุดไวมากครับ เพราะว่าแบบมันแค่ช่วงเวลาแป๊บเดียวอะ
เออ
ครับ พอ เป็นแบบนั้นปุ๊บ สักพักหนึ่งอะ คือเขาก็ปฐมพยาบาลกัน ก็เด้งตัวขึ้นมาอีกแล้ว
เฮ้ย
แล้วก็ดูเหมือนแบบไม่ยอมออกอะ คือเหมือน เหมือนเด็กที คนแก่ที เด็กที คนแก่ที
ครับ
สลับไปสลับมา อย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยไม่รู้ทำยังไง ก็ เออ ลองคุยดี ๆ แล้วกัน เพราะเขาจะให้ผมช่วย ใช่ไหม ผมก็เลยแบบลองเข้าไป
อืม
แล้วก็นั่งคุยกับเขาดี ๆ บอกเอาอย่างงี้ครับ ผมอะ ไม่รู้จะช่วยยังไง แล้วก็ไม่รู้จะ ให้คุณ แบบ ออกไปยังไง
อืม
อา แต่ผมเชื่อว่าผมอะ ถ้าคุณออกไปแล้วอะ ผมสามารถทำให้คุณเข้ามาอยู่ใน ในร่างกายนี้ได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นคุณออกมาก่อน เพราะว่าร่างเขาจะไม่ไหวแล้ว เขาไม่ได้นอนมาหลายวันแล้ว ออกมาเลย อย่างเงี้ย
ครับ
ก็ล้มพับไป ผมก็เอาสร้อยคอที่ผมห้อย ปกติผมจะห้อยพระประจำตัวอยู่แล้ว ผมก็แขวนคอน้องเขาเลย หลังจากนั้นน่ะครับ ตื่นขึ้นมา ผีไม่เข้าอีกเลย
อืม
หายเป็นปกติเลยครับ
อืม
นั่นแหละครับ เราก็เอากะโหลกอะไปทำพิธีทางศาสนาครับ
โอ้โฮ เฮ้ย
ก็ เนี่ยคือ หมอผีจำเป็นครับ เนี่ยที่แบบผมไปเจอมากับตัวเองเลย
แล้วได้รู้ที่มาไหมของ ของ เอ่อ กะโหลกอันนั้นน่ะที่ไปขุดใต้ศาลน่ะ
เออ คนแถวนั้นน่ะเขาสันนิษฐานว่า น่าจะเป็นเจ้าที่เก่า ก็คือเจ้าของที่เดิมอะครับ ที่แบบตายแล้วสั่งลูกหลานว่า ให้เอาฝังไว้ตรงนั้นน่ะ เหมือนหวงที่อะครับ
อ๋อ
แล้วก็สร้างศาลทับไว้
อื้อฮือ ไอ้คำว่าช่วยกูด้วย แสดงว่าเขาต้องทุกข์ทรมาน หรือเขาไม่อยากอยู่ตรงนั้นถูกไหมคุณต๊ะ
ใช่ครับ คือเราไม่รู้ประวัติจริง ๆ ว่ามันเกิดจากอะไร อาจจะโดนรุ่นลูกรุ่นหลานขังไว้หรือเปล่า
เออ
หรือว่า เขาสั่งตามที่แบบเป็นเรื่องเล่ามา อย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่รู้จริง ๆ สาเหตุจริง ๆ คืออะไร
อืม คือ
แต่ที่แบบ
อืม
ที่แบบอเขาโดนอะ เพราะว่าแบบเขาอาจจะโดนแบบ เอ่อ ลุง ฟ ลุงของแฟนผมอะเข้า พอเข้าเสร็จปุ๊บ ทีนี้เวลาแบบ ถูกเข้าไปแล้วอะ ไอ้อย่าง สิ่งอื่นที่มันรู้ว่ามันเข้าได้อะ มันก็มากันเยอะแยะไปหมดเงี้ยครับ
อ๋อ คล้าย ๆ ว่าร่างมันเปิด จิตมันเปิด อะ พอมีใครเข้าสักคนหนึ่ง ไอ้ส่วนที่เขาอยากจะเข้า แล้วก็อยากว่ามาบอกเนี่ย ก็เข้า
ใช่
เฮ้ย
ครับ แล้วหลังจากวันนั้นน่ะครับ เขาต้องใช้เวลารักษาตัวเองอะ อีกประมาณเกือบ สองสาม เดือนอะครับเพราะว่า
อื้อฮือ
พูดคุยไม่รู้เรื่องเลยครับ
เฮ้ย น่ากลัวเรื่องเนี้ย
ครับ
ในความรู้สึกเราแบบ แล้ว แล้ว แล้วผู้หญิงคนนั้นมีความจำเป็นอะไรถึงจะต้อง เอ่อ มาโดนแฝง แล้วก็มาอาละวาด แล้วก็มาแบบ จริง ๆ ก็ไม่เกี่ยวกันเลยอะนะ เพราะว่าศาลมันก็อยู่อีกที่หนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วก็คือ <tsk> วิญญาณก็อยากจะมาบอกกล่าว แล้วก็ที่สำคัญก็คือหาคนช่วย
ใช่ครับ <clears throat>
เฮ้ย เรื่องนี้แปลกมากกับการที่เราฟังเรื่องเล่า
ครับ เพราะว่า
เออ
ผมเองอะครับ เอ่อ ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างงี้ อะไรเงี้ย ซึ่งแบบ
อืม
เอ่อ ปกติผีเข้าบางทีก็เข้าจริง เข้าไม่จริงมั่ง อะไรเงี้ย มันก็มี ใช่ไหมครับ
อืมๆ
แต่ครั้งเนี้ยผมมั่นใจว่า อืม ไม่ใช่ของเล่น เพราะว่าเราขุด เขาขุดเองอะ เจอกันจริง ๆ อะไรเงี้ย ว่าแบบมัน มันมีของอยู่จริง ๆ อะไรเงี้ยครับ
อื้อฮือ แล้วหลังจากนั้นที่ไปได้
นั่นแหละครับ
อ่า ศีรษะตรงนี้มา แล้วก็มาทำ อ่า บำเพ็ญกุศล
ใช่ๆ
แล้วน้องคนนั้นก็ไม่ได้มีอาการแบบนี้อีกเลยเหรอครับ?
ก็ยังเหมือน เขา ไอ้อาการผีเข้าอะไม่มีอีกเลยครับ
อืม
แต่ว่าพูดคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
อื้อฮือ
เกือบ สองสาม เดือนอะครับ
อืม
สาม เดือนอะกว่าจะหายครับ
เบื้องลึกเบื้องหลังเราก็ไม่รู้ว่ามันไปเกิดอะไรขึ้นมา และที่สำคัญการไปขุดแล้วเจอไอ้เนี่ยหัวกะโหลกเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะ จริงๆต้องต้องไปแจ้งตำรวจตำรวจนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นของใครถูกป่ะเออ
ใช่ครับ แต่ว่าแบบคือด้วยที่ชาวบ้านอะเขาก็รู้กันอยู่แล้วว่ามัน เขาเรียกอะไรนะครับ เหมือนคนเก่าอะคนคนเก่าแก่อะเขารู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไร
อ่าคนเก่าคนแก่ที่อยู่อืม
อะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็ทำ เพราะว่าตรง ตรงบริเวณนั้นน่ะครับ อ่า มันจะเป็นชุมชนของคน เอ่อ เขมร
อ๋อ
เขมร เขมรโบราณอะ เพราะว่า
โอ้
ทางฝั่งบ้านผมมันจะมีเขมร มอญ ทางฝั่งอัมพวานะครับ ทาง ชชุมเนี้ยมันจะมีคนมอญเก่า
เออ
คนเขมร
อืม
คนไทยแท้ อะไรเงี้ยคนอยุธยาก็
อืม อืม
มันเป็นชุมชนเก่า อย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่โซนนั้นน่ะ โซนที่เกิดเรื่องอะมันเป็นชุมชนเขมรเก่า
อือหือ
ซึ่งตอนหลังอะ ทาง ทาง เอ่อ พี่แฟนอะเขาก็ไปคุยกับพระอาจารย์ที่ ที่นับถืออะนะครับ ที่ตอนแรกเราไป
อืม
เคยไปตามเขาแล้วแล้วท่านไม่อยู่
อืม
ท่านไปสิงคโปร์อะ ก็คือถึงได้รู้ว่าแบบ เอ่อ ท่านก็พูดมาคำหนึ่ง ท่านบอกว่า "บางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องของการเข้าสิงหรอกโยม มันเป็นเรื่องของ เอ่อ กรรมสัมพันธ์กัน
นั่นแหละ
มันเป็นเรื่องของแบบ
เออ
อาจจะเป็นเรื่องของในอดีตที่แบบ
เออ
มาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน" อะไรเงี้ยครับเขาว่าอย่างงั้น
ครับ เออ
นะครับ
คือคนเราเนี่ยอยู่ดีๆจะมาเข้ากันเนี่ยมันต้องมีเหตุผลนะ ถึงจะเป็นผีก็จริงเนี่ยอยู่ดีๆคุณต้องการอะไรแล้วอยู่ดีๆคุณจะมาเข้าเขาได้อย่างไร อ่ะอย่างญาติมาเข้ากันอันนี้เข้าใจได้นะครับอยากมาสื่อสารอยากมาบอกแต่ถ้าเป็นคนอื่นนะอยู่ดีๆมาเข้าร่างเราแล้ว มาอาละวาดขนาดนี้นี่มันโอ้โหมันน่ากลัวนะ
โอ้โฮ น่ากลัวครับ
เออ
เรื่อง เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบแถบนั้นน่ะเขาคุยกันแบบ หลายเดือนอะ <chuckles> ไม่จบอะครับ
โอ้โห
เพราะว่าไม่เคยมีใครแบบหนักขนาดนี้
อืม
ครับ
นึกถึงช็อตตอนที่แบบกำลังขับรถออกแล้วไปไปปีนอยู่บนรถหลังคาแล้วก็ไปเขย่า โอ้โห
ใช่ครับ ผมยังจำ ผมจำภาพติดตาเลยครับ เนี่ยเพราะว่า
โอ้ย
เพราะว่าแบบกำลังจะสตาร์ตเครื่องแล้วแบบอยู่ดี ๆ มันก็แบบเหมือนมีอะไรแบบกระแทกหลัง หลังคารถอะ
เออ
แล้วก็แบบขย่มอะ
เออ
<chuckles> นะครับอืม
อื้อหือ
มัน มันเป็นอะไรที่แบบว่าจริง ๆ แล้ว โอ้โฮ ก็คิดว่าคงจะไม่ไปไล่ผีเลย
ครับ
<chuckles>
เออเราเนี่ยไม่เกี่ยวเลยนะเอาตามจริงมันไม่ได้เกี่ยวอะฮะมันเป็นไปงานศพอ่ะก็เป็นเรื่องปกติของการไปงานศพแค่นั้นเองสุดท้ายเนี่ยได้ไปได้กลับได้ไปได้กลับเนี่ยสามรอบนะเท่าที่นับอยู่อะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
เออ
นั่นแหละครับ
<laughs> นะครับ เอาละครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณตะนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเรื่องนี้น่ากลัวนะครับเราในความรู้สึกเรานะนะครับ ขอบคุณมากๆคุณต๊ะที่นำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็
ครับ
ที่สำคัญเนี่ยอ่าฝากเพจด้วยละกันอ่าของคุณต๊ะของอาถรรพ์นะครับเร็วนี้จะมีวัตถุมงคลหรืออะไรมาฝากแฟนๆรายการบ้างฮะเออ
<chuckles> ยัง ยังเลยครับก็ตอน
เออ
ตอนเนี้ยก็คือ เอ่อ ตอนนี้ก็ยังมีเพจต๊ะของอาถรรพ์นะครับแล้วก็มี
อ่า
เอ่อ อีกเพจหนึ่งซึ่งเป็นเพจของ
อ่า
เอ่อ เพื่อนที่แบบ
อืม
เขาก็ทำอยู่ ก็คือเพจชื่อว่าเฮี้ยนนะครับ เข้าไปดูได้ครับ
ครับ อ๋ออ่า
ครับ
ฝากด้วยแล้วกันเนาะเออนะครับ
ครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณมากๆคุณต๊ะนะขอบคุณครับยังไงเดี๋ยวครั้งหน้า
ขอบคุณครับพี่เนตร ขอบคุณครับ
มาเล่ากันใหม่ครับ
ได้ครับขอบคุณครับพี่เนตร
ได้ครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ